สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักทุกท่าน พบกับป้านิกาที่ช่องของป้า Cooking Learning Eating by นิกาอีกแล้วนะคะ พี่น้องคะคลิปนี้เป็นคลิปทำอาหารแบบเยอรมันแบบกินหลายคนที่เป็นเป็นการเป็นงานถึงจะทำกันนะคะ เพราะว่าต้องทำทีละเยอะๆนะนะคะ ลูกหลานของลุงเฮนะคะเขาไม่ได้มาวันเกิดป้า เขาก็มากันตอนหลังอาทิตย์หลังเดือนหลังมา ก็พากันทำกิน ซึ่งว่าลูกๆนะชอบกินมากค่ะ อาหารแบบนี้ป้าก็ชอบกิน ลูกๆ ใครๆก็ชอบกินค่ะ แบบอบเนื้อก้อนใหญ่ๆ แบบฝรั่งเยอรมันน่ะนะคะ ที่ว่าเป็นยอดนิยมเลย ต้องทำเป็นกิจกรรมเลยแบบงานใหญ่หน่อยอะไรอย่างนี้กับครอบครัว พวกป้าจะทำแบบนี้ ถ้ามีครอบครัวมาร่วมด้วยหรือว่าพรรคพวกเป็นงานเป็นการจริงๆถึงจะทำนะคะ วันนี้เป็นอาหารเยอรมันจริงๆค่ะพี่น้อง มาดูกันนะคะ กินเยอรมันแบบ แบบกับลูกหลานเป็นยังไงนะคะ นี่ป้าตัดแล้วนะคะ ป้าตัดหนามเนตรกุหลาบหนูของป้าชนิดเนี้ยสวยมาก ไม่มีกลิ่นค่ะเสียแต่ว่าเขาไม่มีดอกเยอะหนามเนี่ย จะเยอะแล้วก็จะงองอ จะแหลมคมมาก จะจะเอาไปใส่แจกันได้จะหอมด้วย ค่ะ เนี่ยดอกเนี้ยนะคะ ใบของเขาจะนิ่มๆ จะสวยมาก เนี่ยเขาจะเข้าช่อกับกุหลาบ หรือกุหลาบหนูได้ได้ดีมากค่ะเนี่ย เดี๋ยวป้าจะมา ลองจัด เข้าช่อของป้าดูนะคะ ออกไปง่ายๆเลยค่ะ ป้าไม่จัดยากนะคะ ป้าจัดง่ายๆของป้า อย่าให้เขาเล็กเขาสั้นเกินไป จริงๆแล้วเขาจะเอาขนาดนี้ ความสูง ของแจกันกับก้านดอกไม้ให้ครึ่งต่อครึ่งนะคะ แต่ว่าบางทีมันก็ยาวไปป้าก็ไม่ชอบป้าก็จะเอาสไตล์ตัวเองชอบค่ะ ก็ปักปักไปอย่างนั้นละค่ะ ปักไปเลย อยากใส่อะไรเข้าไปก็ใส่ของป้าอย่างนี้ละค่ะ ป้าว่ามันก็โอเคอยู่นะ ใช่ไหมคะ ก็ ก็สไตล์ของเราเนาะ อันนี้ป้าก็ เนี่ยค่ะ สไตล์ของป้า อันนี้กุหลาบเล็กๆ ป้าก็ให้มันสั้นหน่อยนึง เพราะแจกันเขาเล็กนะคะ ป้าก็จะให้สั้นหน่อยค่ะ ก็ปักเข้าไป เอาแต่ตามใจตัวเองเนี่ยแหละค่ะ จริงๆแล้วก็ต้องสั้นกว่านี้นิดนึง เพราะแจกันเตี้ยนะคะ แต่ว่าก็โอเค เนี่ยให้เข้าช่อกัน กับ ดอกนี้ เนี่ยดอกไม้สวยๆ กุหลาบหนูและก็ดอกอ่า Frauenmantel นะคะ คนเยอรมันเรียกเนี่ยค่ะ หรือว่า ดอกเสื้อคลุมผู้หญิงนะคะ เสื้อคลุมสตรีอะไรก็ว่ากันไป เพราะเขาจะคล้ายๆเสื้อโค้ท ปกเสื้อโค้ทนะคะ ใบใบของเขาเนี่ย ปกเสื้อโค้ทของ เสื้อโค้ทผู้หญิงสมัยเก่าของ ประเทศเมืองหนาวนะคะ เป็นบานๆย้วยๆหน่อยนะคะ เนี่ยก็ดาวเรืองแล้วก็บาน บานชื่นของเรา แค่นั้นค่ะ ก็สวยแล้วนะคะ ก็ได้ดอกไม้ไว้ปักแจกัน ตั้งในบ้านสวยๆแล้วค่ะ สไตล์ลุงเฮ สไตล์ลุงเฮทำงานค่ะ ฝรั่งนั่งยองๆ หรือพับเข่ากับเราไม่เป็น แต่ นั่งลงไปเลยหรือไม่ก็ พับเพียบคุกเข่าไม่เป็นค่ะ ยิ่งเป็นคนแก่อย่างเงี้ยที่ ที่ผ่าหัวเข่ามาแล้วอย่างเงี้ยยิ่งไม่ได้เลยค่ะ เออนี่แหละค่ะลำบากหน่อยนึง
Einfach.
ลุกเดินเหินยากหน่อยนึงนะคะ แต่ก็ทำงานได้ดีมากเลยค่ะ
Das ist noch nicht richtig.
เน็กเน็ตลิกติกนะ
Ja, hier muss noch was drunter.
อืมลุงเฮมีปัญหานิดหน่อยค่ะ
Ja, es ist, ja, hier liegt's drauf.
กับขนาด ของไม้ที่ตัดมา ก็ค่อยๆทำไปเนาะ เนาะลุงเนาะ นี่แหละเขาว่าทำงานสบายนอนทำ เนี่ยแหละค่ะ
So könnten wir es machen. So. Da muss hier.
<laughs>
Ha? Ja. Genau. Da noch ein bisschen weg.
อืม Ist noch nicht, nicht, noch nicht richtig, ne? Mhm.
Na dann, es liegt hier ein bisschen hohl, ja.
Ja, genau, das habe ich gemeint.
Ja,
Bisschen was unter.
ist das gut gemeint.
วันนี้ป้าจะทำวัฟเฟิลอีกนะคะ เป็นอาหารรับแขกของป้า เป็นขนมรับแขกของป้า ทุกแทบจะทุกงานเลยค่ะ เพราะมันเป็นของที่ทำง่ายกินง่าย วัตถุดิบก็ไม่เยอะ ก็เหมือนการทำขนมเค้กทั่วไปแล้วค่ะ แต่ว่า เอ่อ เหมือนมันง่ายขึ้นแล้วมัน กินร้อนๆมันก็จะหอมน่ารับประทานนะนะคะ ป้าก็ทำสูตรง่ายๆของป้าเหมือนเดิม ป้าใช้น้ำตาลประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยกรัม กับ เอ่อ เอ่อ แป้งสาลีอเนกประสงค์สักห้าร้อยกรัม เอ่อ แล้วก็ผงฟู หนึ่งซอง ป้าใส่โยเกิร์ตธรรมดานะคะ โยเกิร์ตรส ธรรมดา ธรรมชาติเปรี้ยวๆ หนึ่งกระป๋อง นมสักห้าร้อยกรัม ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ เนย ป้าใช้เนยไป ประมาณสี่ช้อนโต๊ะ ตีลงไปกับ น้ำตาลก่อนค่ะตอนนี้กับไข่ สี่ใบค่ะ แล้วก็น้ำมันพืช สามช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวป้าตีนะคะ เดี๋ยวป้าจะตีไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ แป้งห้าร้อยกรัม น้ำตาลสองร้อยห้าสิบ เนยละลายสามช้อนโต๊ะใช่ไหมคะเมื่อกี้ป้าใส่ น้ำมันพืชสามช้อนโต๊ะ นมจืดธรรมดาห้าร้อยมิลลิลิตร ผงฟูหนึ่งซอง วานิลาชูการ์หนึ่งซอง ก็ประมาณ หนึ่งช้อนชานะคะ ปกติป้าจะทำเหนียวกว่านี้นะคะ แต่ หลายคนบอกว่ามันฟูไปคนคนเยอรมันชอบกินวัฟเฟิลแบบไม่ฟูนะคะ แบบจะแบนๆหน่อย ป้าก็เลยทำแป้งเที่ยวนี้ให้ใสลงหน่อยนึง นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ใสบางเฉียบนะคะ เนี่ยก็เอาเท่านี้ละค่ะ ไม่ต้องหนืดมากค่ะ ป้าเอา วันนี้เอาแบบนี้ก่อน เดี๋ยววันนี้อาหารเย็นของพวกเราจะเป็นเนื้อเนื้ออบนะคะ แล้วป้าจะทำสลัด เนี่ย เป็นถั่วถั่วต้มในกระป๋องนะคะ ในน้ำเกลือ ป้าก็ทำเอาน้ำออกแล้วค่ะ เป็นถั่วที่ เป็นลูกเขยลูกเขยของลุงเฮชอบกินมาก เด็กๆชอบค่ะ คนเยอรมันชอบ ก็เครื่องปรุงก็จะมีแค่เกลือพริกไทย น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ป้าใช้หอมหัวใหญ่ซอย เนี่ยนะคะ เดี๋ยวป้าใส่ไปเลย หอมหัวใหญ่ซอย ถ้าหัวใหญ่ก็สักครึ่งหัว หัวเล็กๆเท่าลูกมะนาวก็หัวหนึ่งนะคะ อันนี้หัวประมาณเท่าลูกมะนาว มะนาวฝรั่งนะคะ ไม่ใช่มะนาวไทย แล้วก็ป้าจะใช้ ผงสลัดแล้วก็มีน้ำ น้ำผงน้ำสามช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะ เกลือนิดหน่อยปรุงรสตามใจชอบค่ะ ฝรั่งทางนี้จะกินแบบ หวาน เออไม่หวานมากแต่ว่าเปรี้ยวนะคะ มีเปรี้ยว พริกไทยสักหยิบมือหนึ่ง ป้าใส่พริกไทยป่นเองหยิบมือหนึ่งนะคะ น้ำมัน น้ำมันพืช น้ำมันพืช หนึ่งช้อนโต๊ะก่อนค่ะ แล้วก็น้ำตาล หนึ่งช้อนชา เกลือ หนึ่งช้อนชาค่ะ แค่นี้ละค่ะ เนี่ยค่ะป้าก็จะ ได้น้ำสลัดละ นะคะ คนคน คนก่อนนะคะ ใส่น้ำเข้าไป ถ้าว่าน้ำน้ำ เอ่อน้ำสลัดเปรี้ยวไม่พอเราก็จะเติมน้ำส้ม หรือมะนาวได้นะคะ น้ำส้มสายชูหรือมะนาว เราก็ปรุงแต่งเอานะคะ ให้มีเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน อันนี้เป็นเครื่องเคียงเป็น เป็นผลไม้ต้มน้ำตาลลอยแก้ว แบบคนเยอรมันเยอรมันที่เขาจะเสิร์ฟกับขนมวัฟเฟิลหรือว่าขนมเค้กชนิดต่างๆนะคะ อันนี้เป็น เชอร์รี่ชนิดเปรี้ยวต้มลอยแก้ว เนี่ยป้าอันนี้ป้าซื้อมาค่ะ แต่ถ้าเราทำเอง ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจที่ป้าทำเอง ใช่ไหมคะ ที่ป้าทำเที่ยวก่อนที่มีลงให้ชม เป็นลูกแพรต้มน้ำตาลลอยแก้วนะคะ น้ำตาลกรวด มีสองครั้งสองชนิดที่ป้าทำนะคะ อันเนี้ย อันนี้ต้มแบบธรรมชาติไม่ได้บีบมะนาวนะคะ เวลาต้มออกมานะสีเขาก็จะเป็น สี เหลืองๆหน่อยนึง เข้มๆหน่อย อันนี้ป้าบีบน้ำตาล เออบีบมะนาวค่ะ ตอนที่ป้าแช่ ป้าปอกเปลือกแล้วป้า บีบน้ำมะนาว เขาจะสีสวย แจ่มใสอีกแบบนึง แต่รสชาติแซ่บพอกันค่ะ หอมหวนเหมือนกัน เพราะว่าป้าใส่ ปุ๋ยกั๊กลงไปหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะคะ ปุ๋ยกั๊กเล็กๆที่เราต้มใส่ เนี่ยค่ะ สองกระป๋องก็ได้มากพอแล้ว เดี๋ยวป้าก็ เอา ลูกแพรอีกกระป๋องหนึ่ง เนี่ยค่ะ น้ำสองขวดที่เมื่อกี้เทออก ป้าก็เทน้ำเขาคืนมาใส่ขวดเก็บไว้ดื่มค่ะเป็นน้ำผลไม้
อร่อยมาก
อ่า เหมือนน้ำผลไม้ คั้นทั่วไปอย่างดีเลยค่ะ มาผสมน้ำดื่มก็ได้ค่ะ ทำอะไรอีกก็ได้ หรือเอาไป ปรุงแต่งทำขนมก็ได้ค่ะ เนี่ยลูกแพรของป้าเปิดได้แล้วค่ะ ลมออกฟุบเหมือนเราซื้อจากในห้างเลยค่ะ อืม และอีกอันนึงนะคะ ป้าจะเสิร์ฟด้วย เอ่อ กะหล่ำปีแดง ดองน้ำส้มนะคะ ต้มน้ำส้มสายชู แบบเยอรมันน่ะนะคะ อันนี้เขาจะเอาไว้กินหน้าหนาวกับพวกเนื้ออบเนื้อ ต้มอะไรก็ว่าไป แต่จริงๆก็กินได้กับ กับทุกฤดูกาลนะคะ แต่ว่าเหมือนวัฒนธรรมนะคะ เพราะเป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยวด้วยถ้าช่วงหน้าหนาวนะคะ เนี่ยป้าก็จะเริ่มต้ม กะหล่ำปีแดง ดอง ต้มดอง เนี่ยนะคะ เนื้อที่เราจะอบ เย็นนี้ ไปซื้อมาเมื่อวานเนี้ยค่ะ เป็นเราจะอบในเตาอบหรือว่าลุงจะเอาไปเสียบแล้วหมุนในเตาของลุงเหมือนเหมือนหมูหันก็มาดูอีกทีค่ะ แต่ก็จะคล้ายๆอบเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมาหั่นหั่นหั่น อ่าเป็นชิ้นๆเหมือนสเต็กนะคะ แล้วก็เสิร์ฟ อันนี้เขาปรุงเครื่องมาแล้วค่ะ นะคะ เป็นเนื้อที่หมักแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะ ป้าจะทำซอสไว้กินให้กินเสิร์ฟกับเนื้อ อีกนะคะ จะใช้ที่เป็นซองๆอย่างเงี้ยของมาร์กี้เนี่ยแหละค่ะ แต่ป้าจะเสริมความหอมอร่อยด้วยการผัดหอมหัวใหญ่ใส่เนยก่อนนะคะ ตอนนี้หอมหัวใหญ่ของป้าหอมหอมได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวป้าจะใส่ น้ำซอสที่ป้าพูดตะกี้นี้นะคะ ซอสสำเร็จรูปอันนี้นะคะ จะสำหรับหนึ่งซองก็หนึ่งซองหรือหนึ่งกล่องเนี่ยก็น้ำสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ป้าใช้สองกล่องป้าก็ใช้ห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ ป้าก็ใช้ถ้วยตวงมาเลยค่ะ เพราะว่าถ้วยเนี่ย ก็จะประมาณ ถ้วยถ้วยพวกนี้ก็ปริมาณก็ประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ เนี่ยป้าก็จะต้มคอกเอาไว้แบบนี้ รสชาติก็ถ้าชอบ เค็มกว่านี้ก็เติมได้นะคะ แต่จริงๆแล้วเขาเติมไว้อร่อยแล้วค่ะ โอ้นัวมาก โอ้ผงชูรสเนี่ยนัวเลยค่ะ อร่อยค่ะ ยี่ห้อเนี้ย เนี่ยล่ะค่ะ ซอส ซอสดำหรือซอสแดงที่บ้านเราเรียก สำหรับเสิร์ฟกับเนื้ออบหมูอบของป้านะคะ วันนี้เด็กๆลูกลุงเฮ ลูกสาวลูกสะใภ้ลูกเขยหลานเหลนมากินข้าวนะคะ ป้าทำกาแฟแล้วก็ ขนมวัฟเฟิลเนี่ยค่ะ เตรียมไว้ละ
Denken wir jetzt über den Link einfach.
วันนี้เด็กๆลูกหลานของลุงมาเยี่ยมนะคะ วันเกิดป้าแล้วเขาไม่ได้มาก็เลยมากันวันเนี้ย ลุงก็เลย ทำหมูหมุนค่ะ หมูอบ เนี่ยค่ะ เป็นของที่ลูกหลานชอบมาก ป้าก็ชอบค่ะ คนต้อยคนเยอรมัน ชอบกินมากนะคะ เนี่ย เนื้ออบแบบหมุนของเราก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ ป้าก็เริ่มต้มมันฝรั่งแล้วค่ะ ต้มอย่างเยอะเอาไว้ ถ้ามันเหลือก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาไว้ทำผัดมันฝรั่งให้ลุงวันหลังก็ได้ค่ะ มาดูกันค่ะ ไปถึงไหนแล้ว ป้าว่าน่าจะได้ที่แล้วล่ะค่ะ ใกล้แล้วล่ะค่ะ เนี่ย โอ้ยสวยมากค่ะ สวยมากเลย หมุนสวยด้วย ป้าว่าน่าจะพอแล้วแหละ เดี๋ยวจะไหม้เกินไป แต่ว่ามันฝรั่งป้าก็ยังต้มอยู่ค่ะ ยังต้มไม่ไม่สุกเลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ลุงเฮกำลังตัดค่ะ กำลังหั่นอยู่นะคะ โอเคค่ะ ดูหน้าลุงเฮ น้ำลายไหลไหมลุงเฮ
Papa.
เดี๋ยวก็จะกินแล้วนะคะ ทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ โอเค
ไขมันอยู่ไหนหาไขมัน
ไขมัน <laughs> ตอนนี้หาไข
Hätte noch ein bisschen gekonnt hier, aber
มันกันค่ะ ลูกสะใภ้ป้าก็เหมือน
เอาไปหมดละมั้งไขมันก็ได้
ก็เหมือนป้านี่แหละชอบไขมัน
glaube ich, oder?
เนี่ยแหละค่ะ เสิร์ฟกับมันฝรั่งต้มเกลือ ของป้า
Das ist ja Kasper hier.
น้ำซอสดำที่ป้าทำแล้วก็มันเอ่อเนี่ย รสเขานะคะ
Ja, wieder vom Bauern.
เนี่ยที่เรียกรสเขา
Der ist vom Flach.
เอาเลยลูก
Da kann, da kann ich euch nur
เอา
Der hat eine Million, eine Million Leute guckt.
Da kostet und der kostet äh,
Wegen ich, wegen ich. Weil ich bin mit dabei.
zweihundert.
Ich gebe die, die, die mit ein bisschen, bisschen geht wie äh, Copyright. <laughs>
Aber von wem der
อาหารหมูหันเยอรมันของป้าวันนี้กับลูกๆเสร็จแล้วนะคะ ลุงกำลังซุยเลยค่ะ อร่อยไหมอืมใช่ไหมเมกกูดนะ
Mhm. Mhm.
เนี่ยค่ะเสิร์ฟแบบนี้นะคะ พี่น้องคะมากินข้าวด้วยกันค่ะ ป้าขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อันนี้ อันนี้ของลูกชายค่ะ อันนี้ โอเค